ค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะทุกคน วันนี้พี่ก็บ้านแล้วพี่ก็เลย <laughs> อยากจะอัปเดตต้นหอมของเราค่ะ ทุกคนรู้สึกว่าต้นหอมของเรานี่จะร้อนมากค่ะ และต้องการน้ำแล้วมั้ง เดี๋ยวเราหันไปดูกันเลยค่ะ เป็นไงคะทุกคน เป็นไงต้นหอมของเรา นี่ สวยงามแจ๋วไหม นี่ เดี๋ยวพี่จะดูดิน โอ้ยมันไม่แห้งหรอกค่ะ พอดี ไม่ถึงขนาดแห้งเพราะว่าหอมเขาไม่ชอบน้ำเนาะทุกคน แต่ผักชีเราสิคะต้องการน้ำเนาะนี่ค่ะทุกคน โอ้โหดูแต่ละหัว ไม่ธรรมดานะคะ ทุกคนดูแต่ละหัว โอ้โห นี่ เดี๋ยวรอให้ใบเขาไอ้นั่นก่อนนะคะ แล้วพี่ก็จะมาไอ้ดึงใบออกเนาะถ้าดึงใบออกอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนี่ยดึงออกอย่างนี้เขาก็จะแตกมาอีกค่ะ แต่ตอนนี้ใบยังไม่แข็งแรงพอเนาะทุกคน เนี่ยพี่ก็จะดึงออกอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะแตกออก เนี่ยแตกออกอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าถ้ารออีกหน่อยหนึ่งนะคะ ทุกคนก็เราก็สามารถที่จะเอาอันนี้ไปปรุงอาหารได้เนาะทุกคนเอาไปกินได้นะ แต่อันนี้มันสั้นเกินค่ะนี่พี่ก็จะดึงอย่างนี้นะคะที่เนี่ยดึงออกอย่างนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะแตกออก เนี่ยเพราะว่าเขากำลังจะแตกออกแล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่าพี่ต้องวางโทรศัพท์ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวหักหมดนี่ค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเราต้องดึงออกค่ะ แล้วเขาก็จะแตกออกเนาะนี่ โอ้โห สวยงามมากค่ะทุกคนดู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 เอาดูเอานี่ โอ้โหกอนี้ รู้สึกจะออกเหี่ยวเหี่ยวหน่อยนะทุกคน แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าข้างเนี่ยดินยังเปียกอยู่ค่ะ เขาชอบแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเพราะว่าบรรยากาศอากาศมันร้อนมากนะทุกคนเดี๋ยวพี่ต้องเปิดกระจกไว้เลย พี่ต้องเปิดกระจกข้างบนนี้ค่ะทุกคนนี่ ต้องเปิดกระจกตรงนี้มันจะได้ช่วยให้อากาศเข้าเนาะทุกคนแล้วก็ลมเข้าหน่อยหนึ่งนี่ค่ะผักชีเรา นี่ผักชีเราก็กำลังจะขึ้นค่ะ เพราะว่าพี่รดน้ำวันนั้นเนาะนี่ แต่ว่าสงสัยจะไม่ทันมะเขือเทศแล้วนี่มะเขือเทศขึ้นมาเพียบเลยเปียกอยู่เพราะว่าตรงนี้ไม่ค่อยจะโดนแดด แดดไม่ค่อยโดนและก็น้ำก็จะไม่ค่อยแห้งเร็วเหมือนฝั่งนี้ค่ะ เพราะว่าฝั่งนี้จะโดนตั้งแต่เช้าเลยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรต้นหอมเราชอบแบบนี้ค่ะ ทุกคนต้นหอมเราเนี่ยชอบแบบนี้เดี๋ยวได้เวลาพี่มาสอกออกแล้วนี่ พี่จะมาดึงใบเก่าข้างล่างออกนะคะ แล้วก็ไอ้ต้นหอมของเราก็จะแตกออกอีกค่ะทุกคนนี่ ต้องดึงอย่างนี้ออกนะ เพราะว่าเขาจะได้แตกหัวแล้วเราก็พรวนอีกรอบหนึ่งแล้วก็พรวนอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็ เอาใบอย่างนี้ออกนะคะทุกคนแล้วเราก็พรวน ฝังหัวอีกนะคะเพราะว่าจะได้ลึกๆหน่อย แล้วเขาก็จะแตกอีกค่ะทุกคนนี่ เห็นไหมคะ สวยงามมากนี่ แต่ถ้ายาวกว่านี้หน่อยนะคะทุกคนเราก็จะเอาอันนี้ไปกินได้เนาะ แต่นี้มันก็สั้นเกิน เพราะว่าเป็นใบแรกนะคะทุกคนเนี่ยที่พี่เอาออกนี่คือใบแรกค่ะ มันก็เลยจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่เนาะ นี่ดูสวยงามสวยงามมาก สวยงามมากเลยค่ะทุกคน นี่ แต่ว่าข้างนอกนี่นะ ร้อนมาก19 องศานะคะทุกคนวันนี้ ยิ่งมาอยู่ในบ้านกระจกนี่ยิ่งร้อนนะคะเพราะว่าไม่มีลมเข้าเนาะ แต่ว่าพี่ก็ว่าจะออกไปถ่ายรูปข้างนอกสักหน่อยเพราะว่าพี่เห็นต้นในนั่นมันออกดอกแล้วพี่เอาเก็บ คลิปเป็นระยะระยะให้กับ FC ได้เห็นเนาะทุกคน นี่ เป็นไงสวยงามมากค่ะทุกคน สวยมากเลยเพราะว่าเขาชอบแบบนี้เนาะทุกคนนี่ ทางนี้ก็จะห่างหน่อย นี่ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้พี่ก็มาอัปเดตให้ FC ได้ดูต้นหอมของเรานะคะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบาย